ไม่ไหวแล้วต้องต้องพักต้องพักเพจแล้วแหละอ่ะโอเคเริ่มนะคะ ฟังหนูดีๆได้รับของแล้วหนูขอหกสิบชุดมีแค่หกสิบชุดนะ มามีแค่หกสิบชุดนะแม่นะ มีแค่หกสิบชุดนะ ฟังหนูดีๆหนูจะให้เป็นเซตคู่แบบนี้เลยอยากได้ไหม อยากได้ไหมเอาราคาแบบจุกๆเลยหกสิบคนเดี๋ยวใครวันนี้ใครไม่โอนหกสิบชุดนี้นะตีเลยจริงๆนะคะในมืออ่ะตัวนี้จะเป็นแหวน แหวนพญานาคตัวนี้จะเป็นแหวนนะแหวนพญานาคล้อมแก้วมรกตสองร้อยห้าสิบบาทฟังหนูดีๆอย่าพึ่งนะคะ ลาดบานให้วันไหนอุ้นเนอะโอ้ยเลิศเอออ่ะ สบู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ลองบวกสิ สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้เซตนี้เลยมีแค่หกสิบชุด
สองร้อยห้าสิบ
เพราะว่าแหวนหมดแล้วแหวนเหลือหกสิบพวงสุดท้าย สองร้อยห้าสิบแหวนสองร้อยห้าสิบบวกสบู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สี่ร้อยยี่สิบเก้า
สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสองชิ้นนี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทแม่ วันนี้หนูไม่ขายนะหนูไม่ปล่อย เพราะว่าแหวนเนี่ยเหลือหกสิบวงสุดท้าย นะคะหนูขอคน เอฟ จริงไม่ เอฟ เล่น ปกติราคาเท่าไหร่นะ สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบเก้า
สี่ร้อยยี่สิบเก้า วันนี้หนูให้เลย สองร้อยยี่สิบสองบาทนะคะใครรับไหม ปกติเซตนี้เลยสบู่หนึ่งก้อนแถมธูปให้ด้วยนะกับผ้ายันให้ด้วย เซตนี้เลยแหวนปกติสองร้อยห้าสิบสบู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นเงินสี่ร้อย
เก้า
ยี่สิบเก้าบาทแถมธูปและผ้ายันให้วันนี้หนูให้เลยนะ ตัวนี้ตัวนี้สองร้อยยี่สิบสองบาทใครรับพิมพ์รหัสอะไรนะ
รอเรือหนึ่ง
รอเรือหนึ่งค่ะรอเรือหนึ่งสองร้อยยี่สิบสองบาทสองสองสองโอนได้เลยตองสองบัญชีบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้น มีหกสิบชุดใครรับพิมพ์รอเรือหนึ่ง แป๊บหนึ่งให้เขาลองเถอะเขาเขาลองนอกก่อนใครรับพิมพ์รหัสรอเรือหนึ่งมีแค่หกสิบชุดค่ะ ใครรับพิมพ์รหัสรอเรือหนึ่ง ถ้าไม่โอนวันนี้หนูขออนุญาต แบ็คบล็อกแล้วก็แบ็คลิสต์นะคะ ปกติสี่ร้อยยี่สิบเก้า วันนี้หนูให้เลย สองสองสอง รถมาแล้วคืนนี้มีหนังตะลุงนะแม่มาดูได้ นะคะ ให้รับใครรับให้พิมพ์รอเรือหนึ่งนะคะรอเรือหนึ่งค่ะหนูเท่าไหร่แล้วคะดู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 ในช่องด้วยหมดยัง เหลือเท่าไหร่รอเรือหนึ่งนะโอนแค่สองร้อยยี่สิบสองบาทเท่ากับว่าแหวนเนี่ยปกติสองร้อยห้าสิบเหมือนได้สบู่ไปฟรีเลยแล้วลดเยอะมากส่งฟรีโอนแค่สองสองสองไม่ดูรอเรือหนึ่งเข้าไปจิ้มไปที่รอเรือหนึ่ง เออเลื่อนดี มีไหมดูดไหม
ไม่ดูด
ระบบไม่ดูด หนูบันทึกหรือยัง
หยุดแล้ว
เข้าไปที่แก้ไขไม่ดูดแม่แป๊บหนึ่ง บันทึกยัง อะไรผิดปะ
ไม่มีรหัสรหัสสินค้ารอหนึ่งรายละเอียดเงินบวกสบู่
บันทึก รอเรือหนึ่งไม่ดูดคนพิมพ์รอเรือหนึ่งเป็นร้อยแล้วนะไม่ดูดหรอ ไอ้ค่ะรอเรือหนึ่ง ตาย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 อ่ะดูดไหมดูดไหมลองก่อน ถ้าพิมพ์แบบนี้จะได้สินค้าไหมคะสองสองสองไม่ได้ค่ะให้พิมพ์รอเรือหนึ่งลองพิมพ์ใหม่แม่ รอเรือหนึ่ง น้องใส่ผิดแป๊บหนึ่งแม่น้องน้องใส่ผิดนะจะใส่ผิดนะ น้องจำนวนจำกัดคนซื้อศูนย์คน ลองพิมพ์ใหม่แม่รอเรือหนึ่งพิมพ์ใหม่ อ่ะมันยังไม่ก็ยังจะไม่ดูดอ่ะ ระบบไม่ดูดอ่ะ อ๋อหนูรู้แล้วทำไมถึงไม่ดูด แม่ หนูไลฟ์เพจผิด เฮ้ยเพจนี้เพจร้าย แม่หนูขอโทษด้วย แม่หนูขอโทษด้วยแม่ หนูขอโทษแม่ หนูไลฟ์เพจผิด มันไม่ดูด เพจนี้เพจอะไร เพจนี้เจ้ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปดใช่ไหม เพจนี้ หนูไลฟ์เพจผิดหนูต้องไลฟ์เจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดหนูขอโทษค่ะแม่ หนูขอโทษค่ะ หนูไลฟ์เพจผิด หนูก็ว่าอยู่มันเป็นอย่างคือแปลกๆหนูไลฟ์เพจผิดแม่หนูขอโทษด้วย อันนี้เพจอะไรอะ จะไลฟ์เพจอะไรอยู่เนี่ย อันนี้เจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดไม่ดูดยังไงก็ไม่ดูดหนูว่าอะไรทำไมถึงไม่ดูด เพจที่หนูไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปด ซึ่งระบบที่หนูได้ตั้งดูดไว้เป็นเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด ยังไงก็ไม่ดูด